สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ สภาพภายในงามๆ two-tone เลยครับรุ่นนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน central lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ มีกล้องหน้าครับตัวนี้ รถสวย กว้างขวางนั่งสบายครับ มาชมเชฟครูซนะครับ ตัวนี้ Chevrolet Cruze ปี 2011 ตัวท็อปสุดครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบถูกต้องนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี 2011 แท้ครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับตัวท็อปเลย สีสันเงางามเงาฉ่ำครับ ริ้วรอยมีบ้างตามการใช้งานนะครับ เอกสารครบถูกต้องนะครับ รถอยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานีนะครับ ใครสนใจไปเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ โดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 139,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คัดแล้วเช็คแล้วนะครับ เดิมสภาพเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคาแสนต้น คันนี้ได้ปี 2011 นะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเชฟครูซนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลทางการซ่อมบำรุงอู่ที่ไหนมีช่างเก่งๆ แถวไหน เข้าไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ แนะนำหาอู่เฉพาะเก่งๆ ก็ในนั้นจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ใช้งานอยู่เดิม ก็มีประสบการณ์แน่นอนครับ คันนี้สวยครับ ภายในเป็น two-tone น้ำเงินแบบนี้นะครับ น้ำเงินออกฟ้าๆแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยเทานะครับ ก็มาชมดูได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถคัดสวยเช็คสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเชฟโรเลตนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ โดยรวมใช้งานไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ มีกล้องหน้ามาพร้อม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน central lock แอร์แบ็กตัวนี้มีปุ่ม Push Start นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ปุ่ม Push Start สบายๆครับ เครื่อง 1,800 นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในจะออก two-tone แบบนี้นะครับ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายนะครับ อย่าลืมนะครับ มาทางเชฟโรเลตก็จะได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ แต่ต้องเพิ่มเติมในส่วนของการเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ คันนี้ใช้งานแล้ว 216,000 กิโลเมตร ก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Chevrolet Cruze นะครับ หรือ Chevrolet Club ก็ได้ครับ เข้าไปกลุ่มนั้นก็จะได้ข้อมูลแน่นอนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ กุญแจรีโมท ปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน งามๆแบบนี้ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยสภาพดี ริ้วรอยมีตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ ตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ ก็มาชมมาเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพดีๆแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ เอกสารถูกต้องนะครับ รถอยู่ที่คลอง 7 ปทุมนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถคัดและเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่ได้ หรือไม่ เก่งก็มีทีมงานของผมช่วยคัดช่วยเช็คนะครับ เบื้องต้น ก็คัดมาจากผู้ที่มีประสบการณ์เป็นมืออาชีพนะครับ คัดรถเช็ครถหารถกันอยู่ทุกวันนะครับ ฉะนั้นใครไม่มั่นใจเราคัดขาดแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ส่วนนี้คือส่วนสำคัญในการเลือกซื้อรถนะครับ ต้องไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็มาเป็นลำดับรองลงไปครับ คันนี้พร้อมใช้นะครับ เครื่องเกียร์ดีสุดๆครับ ไปทดลองขับดูได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็จะส่งให้ได้นะครับ อยู่บ้านไกลก็รอรับรถได้นะครับ โทรเจรจาสอบถาม แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ และตัวนี้ก็กว้างด้วยครับสำหรับเชฟครูซอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลก็ยังมีอู่ของเชฟอยู่ แล้วก็มีอะไหล่ทั่วไปที่สามารถหาซื้อได้ใช้ด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับ อู่มีเยอะครับในตอนนี้ลองชมดูได้นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เน้นเลยครับ เข้าไปที่ Chevrolet Cruze Club นะครับ ก็ในนั้นมีช่างมีอะไหล่มีประสบการณ์จากคนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยประมาณนี้จะถูกใจโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ ขอบคุณครับ